สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของหน้าที่ของนักเรียนนะคะ ในฐานะสมาชิกในบ้านนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนหน้าที่ของทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนหน้าที่ของตัวเองกันนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าหน้าที่ของนักเรียนเนี่ยที่จะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยมีภาระงานตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะคะ เราเองก็โตพอที่จะช่วยพ่อแม่ทำงานบางอย่างได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่ควรให้ท่านทำงานโดยที่เราไม่ช่วยเลยนะคะ งานบ้านง่ายๆเบาๆที่นักเรียนจะช่วยได้นะคะ มีตั้งหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีงานบ้านอะไรบ้างนะคะ งานบ้านที่นักเรียนจะช่วยพ่อแม่ได้ก็1ละจะการจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ 2 ทำความสะอาดพื้น 3 ล้างจาน 4 การจัดวางรองเท้าและเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันเลยนะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ การรู้จักจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายหรือของใช้ส่วนตัวนะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยจะทำให้สะดวกในการหาและหยิบใช้ เพราะของไม่รกและหาได้ง่ายนะคะ หลักการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายก็มีไม่มากนะคะ อย่างเช่นแยกประเภทของเสื้อผ้าและก็เครื่องแต่งกายเอาไว้นะคะ ชุดนักเรียน ชุดชั้นใน เสื้อกางเกง กระโปรง ถุงเท้าอะไรแบบนี้เราก็แยกเป็นส่วนๆเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เก็บเสื้อผ้าแต่ละประเภทไว้ในตู้อย่างเป็นสัดส่วนนะคะ ไม่ปะปนกัน ไม่เอาชุดชั้นในไปวางไว้กับเสื้อนะคะ ไม่เอาถุงเท้าไปวางไว้กับผ้าเช็ดตัวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าในตู้ของเราเนี่ยมีชั้นให้วางอยู่แล้วนะคะ และก็ที่สำคัญ เสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วนะคะ จะเปื้อนฝุ่นแล้วก็เปื้อนเหงื่อใครค่ะ เราไม่ควรนำมาสวมซ้ำนะคะ แล้วก็ไม่ควรเก็บไปรวมกับเสื้อผ้าที่ซักแล้วด้วยทีนี้เรามาดูกันค่ะ เสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วถ้ามันเปียกนะคะ หรือถ้ามันมีเหงื่อใครนะคะ ก่อนที่เราเอาไปใส่ไว้ในตะกร้าเนี่ย เราจะต้องเอามา ผึ่งแดดให้แห้งก่อนนะคะ ผึ่งแดดให้แห้งก่อน แล้วค่อยนำมาใส่ในตะกร้าที่รอซักต่อไปนะคะ เพราะถ้าเราไม่ผึ่งแดดเนี่ย มันจะเกิดเป็นเชื้อรานะคะ มันจะมีกลิ่นเหม็น แล้วก็จะทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยสกปรกด้วยนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่ใช้แล้วนะคะ ที่อยู่ในตะกร้าแล้วก็ไม่เปียกนะคะ เราก็ควรจะแยกเอาให้เรียบร้อย แยกตะกร้าเอาไว้นะคะ ถุงเท้าก็ไว้ส่วนถุงเท้านะคะ ชุดชั้นในก็ไว้ส่วนชุดชั้นในนะคะ เสื้อผ้าก็ไว้ส่วนเสื้อผ้านะคะ แยกตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะ มันจะง่ายต่อการซักนะคะทีนี้เราไปดูเสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้วกันนะคะ สำหรับการจัดเก็บเสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ นักเรียนเมื่อเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เสื้อผ้าแห้งสะอาดดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ควรเอาไปจัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ อย่างเช่นผ้าห่มก็วางไว้ข้างบนตู้นะคะ ผ้าเช็ดตัวก็แยกเอาไว้นะคะ เสื้อยืดก็พับเก็บเอาไว้นะคะ เครื่องแต่งกาย เช่นพวกเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งเครื่องประดับต่างๆ เราก็แยกเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ชุดชั้นในก็ไว้ส่วนหนึ่งนะคะ ถุงเท้าก็ไว้ส่วนหนึ่ง กางเกงก็พับเอาไว้ ส่วนเสื้อพวกเสื้อเชิ้ตกระโปรงนักเรียนหรือชุดนักเรียน เราควรรีดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราก็แขวนเอาไว้ในตู้ให้เรียบร้อยนะคะ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนะคะนักเรียน เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด เช่น พวกเสื้อยืดกางเกงขาสั้น ผ้าเช็ดตัวเนี่ยเราก็พับให้เรียบร้อย ถุงเท้าอะไรพวกนี้นะคะ เราไม่ต้องรีด ชุดชั้นในพวกนี้เราก็ไม่ต้องรีดนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องพับเก็บเอาไว้เป็นสัดส่วนให้เรียบร้อยนะคะ ชุดชั้นในก็ไว้ส่วนชุดชั้นใน ถุงเท้าก็ไว้ส่วนถุงเท้านะคะ เสื้อยืดเราก็พับให้เรียบร้อย ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวเราก็พับให้เรียบร้อย ในส่วนของเสื้อผ้าที่ต้องรีดนะคะ เราต้องรีดก่อน เราต้องนำมารีดก่อนนะคะ นักเรียน เช่น ชุดนักเรียน กระโปรงนักเรียน กางเกงนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าชุดทำงานนะคะของผู้ปกครองเนี่ยค่ะ เราต้องเอามารีดให้เรียบร้อยก่อน พอรีดเสร็จแล้วเราก็ใส่ไม้แขวนเอาไว้นะคะ แล้วก็แขวนเอาไว้ในตู้ให้เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของการจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ ทั้งที่สวมใส่แล้ว แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แต่ว่าคุณครูก็มีกิจกรรมท้ายบทให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ไปดูกิจกรรมท้ายบทกันเลยค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำใบงานวิชาการงานเรื่องการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ มันมีภาพด้วยนะคะ เป็นภาพเสื้อนะคะ นักเรียนไม่ต้องวาดภาพเสื้อนะคะ นักเรียนแค่แยกว่าเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดมีอะไรบ้าง แล้วก็เอามาเขียน เสื้อผ้าที่ต้องรีดมีอะไรบ้าง แล้วก็นำมาเขียนในกรอบสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูส่งใบงานไว้ในไลน์แล้วนะคะ นักเรียนสามารถไปดูในใบงานในไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมหน้าที่ของนักเรียนในฐานะสมาชิกในบ้านเรื่องการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะมีหน้าที่จัดเก็บอะไรกันอีกให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ